ถ้าใครไม่ได้จับขอบเสือดันหน้าอก
อืม
โอ้ มันไม่ขึ้นนะพี่
ว่า อ้อ
ไม่ขึ้นนะ
อืม
จับขอบเสือให้แน่นเอามือจับเลย
อืม
อยู่จากอย่างนี้ใช่ไหม คนที่ได้เขาอยู่อย่างนี้แล้วเขาจะเบนเห็นไหมเบนไปแล้วเนี่ย
อืม
เบนแล้วเราก็ลงเลยเนี่ย
อ๋อแล้วก็
เอาแค่นี้ก็ได้ไม่ต้องลงไม่ต้องลง
อืม
เนี่ย
มันก็จะกลายเป็นสะพานโค้ง
อยู่ ถ้าลงได้ก็คือลงแขน
ใช่
ต้องแข็งแรงคนที่ไม่ได้เอาแค่นี้แหละอันนี้เขาเรียกไวติง
แรกที่ทำแล้วไงเราไม่เคยทำมาก่อนเลย
ไวติง แล้วอย่างพี่แมวเขาไปต่อได้คือไวจากไวติงก็ไปเป็นสะพานโค้งเพราะเขาลงได้
เออ
ใช่ไหมไวติงมันอยู่อย่างนี้ พอเรากลับมาบิดลำตัวกลับมาวางมือก้าวขวาอีกรอบมือขวา หย่อนฮิปละนี้วางเข่ามา เนี่ยหย่อนฮิปเปิด90องศาเลย มา หย่อนลงไปแขนเหยียดตรงมองเลยหัวไหล่บิดเอวด้วย มองเลยหัวไหล่ตัวเองเท้าหลังมือหน้าเป็นฐานเห็นแขนกูไหมหัวไหล่ข้อมือตรงกัน หย่อนฮิปแขนขวาดันเข่าขวายืดให้ตรงมองเลยหัวไหล่ด้านขวา ใช่ค่ะ 5
สวยงาม
4 5 9 10สวยเลยพี่แอนกระตุกขาหลังอย่างนี้ขาขวาขาขวากระตุกขึ้นมาให้ตรงอย่างย่อนพอบอกว่าเปลี่ยนพี่ขึ้นเลยอ่ะ5 4 3 2 1วางเข่าขวาบิดเท้าขวาออกไปด้านหลังนะย้ายเท้าซ้ายไปตรงกับเข่าขวาอย่าดอกนิดนะดันไปข้างหน้าเพราะเราจะเอาหน้าขาดันไปชูแขนขึ้นหาเพดานแล้ววาดไปข้างใบหูสวยไป4 3ดึงแขนหลังหู2 1พักขาซ้ายมือจับหลังทางซ้ายดันไปหาเพื่อนที่ด้านหลังอย่าเปิดนะดันอย่างเดียวดัน เป็นกดลง4 3
สวย
2 1ค่ะจังหวะเดียวก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าโลรันอัญจริยา อัญจริยาแอดเบนมา สัพพะสระตรงนี้5 4ดึงแขนหลังหู4 3 2 1วางมือลงไป เล็กเหยียดขาให้ตรงที่ได้เหยียดไม่เคิร์ไม่เคิร์เหยียดให้ตรงทีเล็กก็มาได้ ทีเล็กด็อกเหยียดขวาซ้าย5 4 3 2 1สอดเท้าซ้ายไปใต้มือขวา วายติ้ง
อืม
มา นี่วายติ้ง
แล้ว
วายมาพี่แอนมาเท้า ทุกคนระวังจุกตัวเองด้วยนะเวลาขึ้นเราต้องจัดระเบียบร่างกายตัวเองเราก่อนแล้วก็สอดมือไปใต้หัวไหล่
เรานึกว่าจะขึ้นได้เอง
สอดมือไปใต้หัวไหล่เนี่ยสอดเข้าไป ยกศีรษะปักเห็นไหมแล้วจับมือ หายใจเข้ายืด
อืม
ไต่คือไต่อย่างนี้
อ๋อ
ยืด
มันยกขา
อืม
ไต่คือไต่อย่างนี้ยืดแขนให้สุด
อื
ไปอย่างนี้มันไม่มีแรงพุชต้องหัวไหล่ตัวเองอยู่ไหนสอดที่หัวไหล่ตัวเองแค่นั้นเนี่ย
ม ครับ
หายใจเข้ายก หายใจออกยืดเห็นไหมแล้วไต่มือไปเนี่ย
อืม อืม อืมพร้อมกับขา
พร้อมกับขาเห็นไหมไต่
อ๋อเดิน
หายใจเข้า
อืม
ยืด
เอาหัวออก
หายใจออกหายใจเข้า
ยืด
ยืด
อ๋อ
สุดยอด
เออ
แคลอรี่พวกเรานี่
ไต่
ไม่ตั้งแคลอรี่
ได้ถูกถูกถูกเยี่ยมสวยเลยสวยสวยโยโยมากดส้นมือสวยดันหน้าอกไปหาผนังจิกเท้าจิกพี่แมวจิกจิกเท้าดันหน้าอกไปหาผนังเร็วดันอีก ดันโอเคค่ะเยี่ยมแล้วแค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
ไม่เดี๋ยวไปค่ะ
จัดจังหวะเอามา พร้อมแล้วไปเลยเกมเอาลมเธอเลย ยืดแขนให้สุดนั่นแหละยกศีรษะ ยืดแขนที่สุดดันคอเท้าดันยืดยืดก้มศีรษะมองพื้น ดันเท้ามายืดดันหน้าอกขึ้น3 2 1โอเคถูกเนี่ยสายอ่อนไปให้น่ะเอาจังหวะตัวเองเลยขึ้นได้เลย ถูกถูกนั่นแหละกดยืดแขน ยืดแขนให้สุด ใช่ดันหน้าอกไปหาผนังไปไต่เท้าแหละจิกเท้าแหละพี่ไต่จิกจิกเท้าจิกเท้าแล้วเดินเท้าเข้าไป ยืดไต่เข้าไปถูกถูกไต่เข้าไปไต่เข้าไปอีกไต่เข้าไปอีกดันหน้าอกไปหาผนังถูกสวยแล้วดันหน้าอกอย่างเดียว3 2 1ค่ะโอเค ใช่ยืดทิ้งศีรษะนี่ทิ้งศีรษะวางมือยืดมือให้สุดยืดมือให้สุดยืดมือจิกเท้าจิกเท้าเป็นจิกจิกไปดัน ไปพี่แมวสวยไปทิ้งน้ำหนักมา นั่นแหละยกศีรษะปักก่อนถูกนี่ไงจัดมือให้เรียบร้อยใช่ดันอกดันหน้าอกยืดหัวไหล่ดันอกถูกดันอีกนิดดันจิกเท้าจิก จิกยืดยืดขึ้นอีกได้อีกดันหน้าอกขึ้นอีก3 2 1โอเค อีกนั่นแหละเหยียดแขนให้สุดจิกเท้าจิกเท้าเหยียดแขนให้สุดจิกจิกดันหน้าอกไปหาดันอีกดันอีกพี่ยาดันอีกดันอีก3 2 1ค่ะโอเค เนี่ยพอทุกคนไม่มีผนังทุกคนก็ขึ้นนั่นแหละยืดแขนให้สุดยืดแขนกดฝ่ามือยืดแขนจิกเท้าจิกเท้าพี่นิ้งจิกดันเดินเท้าเข้ามาหนึ่ง step เดินเท้าไต่เท้ามาหาหัวไต่มาไต่มาอีก ยืดยืดยืดแขนยืดยืดยืด3 2 1ค่ะ โอเค
ท่าสะพานโค้ง
ตาม Facebook 1. ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแผ่นหลัง กล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้องไหล่แขน และมือ 2. ช่วยยืดเหยียดกล้ามเนื้อในส่วนของกระดูกสันหลัง ทำให้กระดูกสันหลังมีความยืดหยุ่นดีขึ้น มีความอ่อนตัวมากขึ้น 3. ช่วยลดอาการปวดหลังปวดบริเวณเอวและอาการตึงบริเวณหัวไหล่ได้